เราสามารถที่จะเปลี่ยนมะละกอนะคะ ทุกสายพันธุ์เลย ให้ได้ผลผลิตเยอะๆ โดยการที่ให้เขามียอดหลายๆยอดค่ะแบบนี้นะคะทำได้ทุกสายพันธุ์เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูเคล็ดลับที่ดาวจะมาบอกวันนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมมาดูสำหรับเคล็ดลับในการเพิ่มผลผลิตให้กับมะละกอของเรานะคะ ที่เราปลูกไว้เนี่ย อันนี้ก็เป็นมะละกอที่เราเพาะเมล็ดไว้นะคะ ก็คือเวลาเราปลูกมะละกอถ้าเป็นพันธุ์ธรรมดาเนี่ยหนึ่งต้น ก็จะมีหนึ่งยอดแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราทำตามวิธีที่เราบอกเนี่ยหนึ่งต้นสามารถมีมะละกอได้หลายยอดเป็นพุ่มค่ะ ยิ่งยอดเยอะเนี่ยลูกเขาก็จะยิ่งเยอะนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันเลยค่ะ ส่วนมากนะมะละกอที่แบบว่ายอดเยอะเราก็จะเห็นเป็นพวกมะละกอแก้วกลางดงนะคะ แก้วกลางดงเออเป็นมะละกอแก้วกลางดงที่ว่ายอดเยอะ แต่มะละกอพันธุ์ธรรมดาเนี่ยจะยอดน้อยค่ะ วิธีการง่ายๆในการช่วยให้มะละกอเราเนี่ยมียอดเยอะนะคะ วิธีการเราต้องทำตั้งแต่เล็กเลยทำได้ตั้งแต่ต้นเล็กๆ วิธีการก็คือนี่ค่ะ ตัดบางคนบอกว่าฉันก็ตัดอยู่แล้ว แต่ตัดวิธีนี้ก็คือไม่ได้ตัดเหมือนอย่างอื่น ตัดนิดเดียว คือตัดเฉพาะส่วนยอดออกนะคะ นิดเดียว นี่ ตัดแค่นี้นะคะ นี่ ตัดแค่ส่วนยอดแค่นี้ ยิ่งเราตัดต้นเล็กๆนะ อันนี้คือต้นของดาวมันใหญ่ขึ้นมาแล้ว ถ้าเรายิ่งตัดต้นเล็กๆ จะยิ่งเป็นพุ่มสวยเลยค่ะ เดี๋ยวดาวจะให้ดูนะว่าสำหรับการตัดแบบนี้เนี่ยจะได้ผลเป็นยังไงค่ะ นี่จะให้ดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็คือเราตัดตั้งแต่เล็กๆ จะได้ออกมาเนี่ยกี่ยอดนะ นี่หนึ่งยอดนะ สอง แล้วก็ข้างๆเล็กๆตรงนี้อีกยอดหนึ่ง สามยอดเลย จะได้เป็นพุ่มเลยนะคะ อันนี้คือเราตัดตั้งแต่เล็กๆ เราจะได้มะกอทรงพุ่ม <laughs> เราจะได้มะละกอทรงพุ่มแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราตัดแบบว่าฉันตัดกลางต้นก็ได้นี่เราเห็นในคลิปอื่น ก็นี่ค่ะสำหรับการตัดกลางต้นนะคะ อันนี้เราตัดต้นเล็กๆให้ดูเลย ตัดกลางต้นมันจะส่วนมากเนี่ยก็คือจะออกมาข้างๆเนี่ยได้หน่อเดียวนะ บางทีก็ได้แค่สองยอดนะ คือยอดมันจะน้อยเนี่ยค่ะ ไม่เหมือนการตัดแบบว่าส่วนยอดนิดๆนะคะ ตัดส่วนยอดนิดๆ เราจะได้เป็นแบบนี้เลย ยอดจะเป็นพุ่มเล็กๆใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วก็เวลาตัดเนี่ยก็ตัดตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยนะคะ ต้นประมาณคืบนึงก็ตัดได้แล้ว ประมาณนั้นเลยไม่ต้องให้ต้นใหญ่นะ เราจะได้มะกอทรงพุ่ม ดาวก็ค่อยจะพูดผิดบ้านเรียกมะกอ เราก็จะได้เป็นมะละกอทรงพุ่มแบบนี้นะ ยิ่งยอดเยอะผลผลิตก็จะยิ่งเยอะค่ะ อันนี้ดาวก็เอาเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาบอกกันนะคะสำหรับการตัดมะละกอให้ได้เป็นทรงพุ่มให้เพิ่มผลผลิตของมะละกอที่เราปลูกค่ะ วิธีนี้ก็ง่ายมากๆอย่างที่ทำไปให้ดูนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ กับวิธีนี้ค่ะ จะได้มีมะละกอเนี่ยต้นเดียว คุ้มเลยปลูกทีต้นเดียวก็มียอดให้เราตั้งหลายยอดนะ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำกันดู สวัสดีค่ะ